กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Survivor แต่ละตัวแบบห้ามแพ้ ตัวแรกครับ เชนเลสกิน ถ่ายภาพอะไรนะ เป็นหนึ่งเดี๋ยวผมรอตัดภาพไปตอนที่ผมเล่น ชื่อ มา Last Man Standing ก็ได้มั้ง ผมก็จะข้ามไปตอน Last Man Standing จะได้ไม่เสียเวลา เฮ้ยเพื่อนระวังนะถูทาง น้องโดน Experiment กับแมสอิน ถ้าวันนี้แฮกหลอดแพ้ เท่ากับเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ห้ามปล่อยทูทามไว้ใน Last Man Standing เป็นหนึ่งดู stat เขา stat เขาเองมัน ฮะ โอเคจิ้มหลังได้ เรียบร้อยน้อง ชนะ แล้วยังไปเหยียบบ่อพิษทำไมวะ มา ตัดไปตอนเริ่มเกม เริ่มเกมกันแล้ว วันนึกวัน อ้าว พอดีเลย อย่าบอกนะแฮกรอฮะ ขอให้ไม่ใช่แฮกรอเลย นี่มันใครตัวนี้ อะ เล่นอะไรของมันเนี่ย เอ้า หลบทำไม เอ้า แล้วมันจะไล่ผมทำเพื่อ เกือบโดนนั่นไง What the freak? เฮ้ยเพื่อน ขอให้มันชนะนะ ก็ดูดิ ยังไม่มีใครตาย ก็ดูดิทุกคนยังไม่มีใครตายเลยดูดิ เลือดร้อยเต็มทุกคนอะ ตัวนี้ เอ้า เจอซี่ชนะง่ายๆเลยดิ ตัวต่อไปครับ ฝนจะตก เฮ้ย ต่อไปครับนูบ นูบ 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 ทุกคนเดี๋ยวก็จะมี part 2ด้วยนะ ผมจะเล่นแค่10 นาทีพอ น่าจะได้สัก4ตัวนี้5ตัวนี้ น่าจะได้5ตัว มั้งนะ เดี๋ยวแบบผมจะบดก่อนนะดิ โอ้ คนลืมไป ถ้าถึง200 sub ผมจะแนะนำตัว แล้วก็ Q&A นะทุกคน ตัวเหี้ยแล้วเนี่ย โอเคไม่มานะ ย้ำทุกคน ถ้าซื้อถึง200 sub แล้วผมจะทำ Q&A โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็น Q&A แต่ทำไมคิดมันฆ่าได้เร็วจังวะ ดูดิทูท้าไม่จะตายแล้ว เออย่อไปเลย ผมว่ามันจะไม่ใช่ล็อกอินนะ ก็เป็น generator อ๋ออยู่ข้างนอกอีกอันหนึ่งตรงนี้ พี่เก๋จะพึ่งตายนะ เดี๋ยวไปช่วยแล้วพี่เก๋อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่หน้า เราไล่พี่ทูไทม์ต่อ ทูไทม์เสร็จก็มาผม ใช่ไหม ทำไมมันไม่ฆ่าผมเลย หรือมันปิงวะน่ะหรือผมปิง โอ้ no fun หรือว่าทูไทม์เกิดใหม่แล้ว โอ้ใช้สปีดโอเวอร์ไดอะไรติดตัว เอา มันจะทำอะไร เอามาสิ เอาทำอะไรวะ เอาปลาหิน ก้อนข้าวจี่ก็ไม่โดน โอปากรข้าวจี่ก็ไม่โดน ทาเบียซูเปอร์แมนก็ไม่โดนอีก โอ้โหพลาดไป7 ครั้งอะนะ บ้าหรือเปล่า ตัวต่อไป เอเลีย51ฮะ โอเค10ผมก็จะเล่นเอเลียสเสร็จ พอเล่นเอเลียสเสร็จผมก็จะ จิบ หาจิบจบคลิปเลยนะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมทำคลิปไปเยอะมากซึ่งผมก็จะเหนื่อยเพราะว่าผมขี้เกียจลงคลิป โอเคนะทุกคนถ้าผมไม่ได้ลงคลิปเยอะๆวันหนึ่งอ่ะ ก็แสดงว่าผมจะไม่ได้ลงคลิปหลายวันโอเคไหมเอาเฮ้ย โบโบโคตรน่ารักเลย เอาเว้ยเชลสกี้หาย เชลสกี้ is lost แปลว่าหาย นั่นแหละ ไม่น่าคิดอินจะ AFK ดิเฮ้ย แป๊บนึงเครื่องหมดไฟมันหายไปไหนหมดอะ โอเคเจอแล้ว เอ้ยเพื่อนเอาพิซซ่าไป เอาไว้มันโด ชิปแรง สอง โอ้ยเดินติดน้ำ โอ้ยเดินติดน้ำ เราไม่มีพิซซ่าแล้วเพื่อน โอเคมันไม่เห็นเรา เดินติดหนามโคตรเยอะเลย เพื่อนเอาไปซุยไป ไปแล้ว เดินติดโอ้ ต้องเล่นใหม่เลย โอ้ขี้เกียจเล่นใหม่โอ้ยจะถ่ายรูปเลยนักหนา แป๊บหนึ่งผมจะดู skin เอเลีย สกินเสร็จผมจะ ข้ามไปตอน ที่ผมเล่นตาใหม่เลย โอเค เดี๋ยวหยุดก่อน
Look what I got here. <laughs>